โอเคเลย โอ้โห วันนี้เล่นแรงอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่จะเล่นในโหมดธรรมดาไปทำไม โหมดบันเทิงก็ไม่เหมือนบันเทิงอะ โหมดบันเทิงอะมันชอบล็อกนะทุกคน ระบบมันชอบล็อกฮะ เดี๋ยวกินอัดคลิปอยู่แล้วเวลาอัดคลิปก็จะชอบมีอะไรสัก ก็แบบว่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ช่างเหอะ คือยายเราจะถามว่าจะกินมะม่วงไหมให้ เดี๋ยวก็ไปกินได้
ศัตรูไปด้วยกัน
นะคะ คือทำคลิปเกม RoV อะก็คือแบบ ถามว่ามันไม่ทำคลิปอื่นบ้างไม่มีก็คือแบบไม่จะทำ คือแบบไม่อยากจะพูดจะทำคลิปอะไรนะก็ทำแบบเนี้ย ก็เอาทำเกมที่เรารักดีกว่าไหม แต่ถ้าเป็นเกมอื่นน่ะถามก่อนว่าพื้นที่เราพอไหม <laughs> พื้นที่โทรศัพท์เราพอเปล่า
An enemy has been defeated.
ดีมาก
An enemy has been defeated.
ก็เล่นเกมนี้ไปนั่นแหละ ถึงจะน่าเบื่อแต่มันก็ไม่เป็น
An enemy
เหมือน แต่มันก็ไม่ก๊อปใครนะเฟ้ยทุกคน เราก็ทำคอนเทนต์เองอ่ะมี skin อะไรมาก็รีวิว
ดีมาก
เฉพาะ skin ฟรีนะคะ ถ้าเป็น skin เสียตังค์เช่น skin Valor Pass skin จากกิจกรรมต่างๆอ่ะเราบอกเลยว่าเราไม่ขอรีวิวนะคะเพราะเป็น skin เสียตังค์
ศัตรูเลนดักหายไป
แต่ถ้า skin เสียแต่ถ้ามันไม่แพงมากก็โอเคพอรีวิวได้แต่ถ้าเป็น Valor Pass ก็ขออภัยด้วยฉันรีวิวให้เธอไม่ได้จริง
An enemy has been defeated.
ออกมาทีดิ
You have defeated an enemy.
เป็นไร โอเค วันนี้ก็มาทำภารกิจเก็บโทเค็นสลาม ไปแลก เวรกรรมเจอนี้
Ultimate.
เจอดีเข้าให้ ทำไมมันเหมือนเราไม่อัพอันติวะ
Ultimate.
โอ้ยเจ็บ
An enemy has been defeated.
มัน skill ได้ไกลก็จริงอะแต่มันก็จะเสี่ยงโดนล้วงนะคะทุกคน แต่ว่า เล่นแรงค่ะ
Nice assist.
จะเกือบตายเนี่ย ไงจ้าซานี้จะหิวคิวไปไหนวะ ซานี้ในเกมไม่ฟาร์มใช่ไหม ถามตรง ถามจริงไม่ฟาร์มเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ให้ดูมันไปตีป้อม สภาพ
Executed.
เข้าไปตีป้อมแต่ก็ตุย
Bloodbath.
อุ้ยเราฉีดผิดทางช่างเถอะ
Executed.
ใจเย็นนะพี่
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็นเซ วีล่าไม้แน่ แต่นี่เฮเลนนี่หว่า
Dominating.
มันโดนป้อมตีตายแล้วนั่นเราไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่มันฆ่าตัวเอง เฮ้ยเย็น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 หน่อยได้ไหมอ่ะ เย็นเย็นไว้
Quad kill.
ตายหมด ตายหมดไปสิ
Your team has destroyed a tower.
เพื่อนเรามันดันป้อมกันเร็วจังเลยวะ เออช่างเหอะ ก็นี่มันไอดีรองไม่ใช่ดีหลัก ไอดีหลักก็แพ้รัวไง เบาได้ปะโอ้ยไอ้นี่ก็สตัน เอาอะไรเองเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิวก๊อต เบาเบา หน่อยได้ไหม
Your team has destroyed a tower. Mega kill.
เบาเบา
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
อย่ามาเด้อ พอข่อยสิว่ามันก็จะมีประเด็น
Destroyed a tower.
เพื่อนถ่ายป้อมไปเลยดิ ถ่ายป้อมมาจบเถอะ ถ่ายป้อมมาจบขอร้อง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
อ้าว มาตายในป้อมเนี่ย
Legendary.
มาตายเองช่วยไม่ได้ นะ มาตายทำไม อะไรนี้
Legendary.
เอาแล้วมันไปเล่นโอ้โหไปดันล่างแล้วดูไอ้เทวนั้นมันมาจากไหนวะ ตานี้มันมาจากไหนบอท คำตอบคือบอทค่ะ บอทชัวร์
Your team has destroyed a tower.
บอทแน่ๆ อะไรไม่เข็ด ไม่จำไม่หลักจำไม่หลักจำไม่หลักจำ แต่จะเอาให้ได้
Triple kill.
จะเอาให้ได้เป็นยังไงล่ะเอาให้ได้ตายไปสิ เพื่อนดันป้อมไปทีดิ เออเพื่อนมันดันถึงเลนสุดแล้วจะจบได้อยู่แล้วจะจบโอเค
Legendary. Double kill. Your team has destroyed a tower.
ถอย ขอโทษด้วย
ชัดดาว
Shut down.
โดนชัดดาวแล้วไงว่าแต่ยัง ตอนเรามาตายเพราะตอนท้ายแต่อย่างนั้นเราก็ชนะได้
Victory.
ชนะแล้วค่ะชนะแล้วค่ะทุกคน ชนะแล้วโว้ย เห็นไหมล่ะ ถึงจะโดน shutdown แต่ฉันก็ชนะมาได้แบบมันก็ชนะมาได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นไอดีรองไง ไอดีรองที่ปั้นใหม่ส่วนใหญ่ก็ชนะง่ายๆแหละ แต่ตอน re-rank อ่ะ มันรู้สึกว่าจะเจอแต่ตึงๆนะ แล้วก็ขอไม่ได้ rank แล้วกันนะ ถามว่าทำไมไม่เล่น rank คือว่า re-rank วันแรกมันก็จะเจอพวกตึงๆเก่งๆที่เขาจะมาลงมาดัน rank กันนะคะทุกคน ไอดีหลักก็เจอแล้วแหละ ถึงได้รีไอดีหลักรีวิว skin ซิลิก้าไปแล้วไง แต่ประมาณนั้นแหละ ขึ้นบอลหนึ่งแล้วค่ะ silver แล้ว Pentakill Pentakill โอเค แคปหน้าจอไวแอค ได้ MVP ค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน เอ้ยลืม เดี๋ยวแล้วสลามมะนาวให้ดูนะ เดี๋ยวเอาสลามมะนาวไปแลกก่อน เอาสลามมะนาวไปแลก แลก กิจกรรมบั๊กหรือยังไง แล้วก็เอามาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไอดีรองเหมือนกันไอดีรองของเรา ก็ส่งไปเลย 428 นั่นแหละ โอเคค่ะ บายแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย มาทำคลิปแค่นี้นะคะ